สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ บ่าวหน่อมครับ
ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ สาวเฉิ่มกับพาพี่น้องมาเลาะนี่แหละค่ะ หาเห็ดอยู่แถวบ้านสาวเฉิ่มนี่แหละเด้อค่ะ มื้อนี้ม่วนๆ นำกันเนาะค่ะพี่น้อง กะได้มาละค่ะ พุ้นน่ะ ตาหนึ่งแล้วล่ะ
ตาน้อยเต็มนะครับ
พุ้นน่ะ โอ้
นี่ตาเขาตาใหญ่นะครับ
ตาเขาหน่วยใหญ่เด้อค่ะ สองกับตาหน่วยนั้นก็สิเต็มหน่วยนี้เนาะเนี่ยเธอเนาะ
แม่น
จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจก่อนนะนี่ ชมคลิปนั้นเด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ ไปเลาะไปนำกันนี่ล่ะค่ะ พู้นกกอยู่คากกนั่นกกนั่นกกนั่นนั่นสิ แล้วเสริมก็ย่างไปหมดเด้อค่ะ กับนายหูดำนะเนาะ
แม่นครับ
ไปค่ะ พี่น้อง มาค่ะ ดอกบานเต็มเลยค่ะ เห็นแล้วค่ะ โชคดีเนาะเธอเนาะ
แม่น
ต้นยูคาบ่หลายแต่ว่าค่ะ เห็ดออกหลายค่ะ มาพี่น้องมาเบิ่งเลยค่ะ
นี่
เออ ไทยพี่น้องมันก็ได้เถอะ พุ้นน่ะ อาดลาดไปพี่
พุ้นข้ามฝั่งเลย
ไปพุ้นอีก
นี่อีกครับพี่น้อง กำลังดอกจุ่มๆ เลยนี่ งามๆ เลย โอ้ เพีย เกิดหลายครับ ได้เห็ดยูคา อู้ ข้างหน้าอีกครับ ไปเก็บเห็ดนำกันครับพี่น้อง ดอกงามครับพุ้นน่ะ
แก่นี่อีกพี่น้อง
แข็งดี
โอ้ ยังแข็งอยู่ โชคดี โชคดี มันหมดตะบาน โอ้ย มันมือสั่น ดูพุ้นน่ะ เป็นเงา เป็นเงานะพี่น้อง โอ้ ไฟน้ำค่ะ ไฟน้ำ นี่ พี่น้อง พี่น้อง โอ้โห ตาย เกือบมาบ่ทันแล้วอ่ะ เกือบมาบ่ทัน ตาย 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 ตาย
เพิ่นถามฉันบ่ ฉันไล่นกไปเพิ่นเส
มา
<laughs>
นกมาพี่อยากนะ ค่ะ นี่
นี่ดอกนึง
ดอกนี้ โอ้ มองมึงดู โอ้ ค่ะ สอนเอาสอน กำลังงาม ตาย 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 ตาย
ได้อยู่คำหนึ่งเออ
เฮ้ย โอ้ พี่น้อง
เป็นเงา เป็นเงาไป
สอนค่ะ หมูนี่ดูปะเนี่ย ไปเอาดอกจูมปะเนี่ยค่ะพุ้นนะ หมูนี่ดู ตัวที่เน่าเลยเนี่ย เน่าแล้ว มา แบบนี้ค่อยมีพลังย่างต่ออีกเนี่ยพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ไป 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 เนาะ ดอกนุ่มค่ะ ครับ ปิดไว้แบบนี้นะ ค่ะ โอ้ย มันก็เริ่มออกแล้วค่ะ
ครับ
เป็นขาอันนี้พุ่นนะ โอ้ เสียดายนี่เนาะ
ไป
พี่น้อง ซอยนี่ค่ะ ซอยนี่ค่ะ งามแฮง เธออย่าหาฝ่าวเด้อเธอ มาถึงหม่องเห็ดละ หาฝ่าวยังบ่เห็นอยู่ โอ้ กำลังเกิดนะ
ครับ
เนาะ
นี่
ค่ะ
เห็ดนี่งามๆ พุ่น
นี่พี่น้องกำลังออกเนาะ
เน่าถิ่มบ่หลายเนาะ
เน่าถิ่มนะพี่น้อง ถึงก็บ่เคยมานี่ ค่ะ ครับ กระดอกงามๆ พี่น้อง มาเด้อขวัญเอ้ย ยังมางามกระดอกกระเดือดแฮะ
งามครับ
งามบ่พี่น้อง มันต้องเห็ดออกหัวออกกระดอกคักเนี่ย เนี่ย ขากะมุก ขากะงาม ดอกกะงาม
ครับ
เห็ดยามเนี่ยมุกคักมุกเนี่ย มันขาน้อยๆ เด้ โอ้ งามแฮง
ครับ
ไปละพุ่นพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ พุ่น เสื้อส้มๆ อยู่พุ่นค่ะ พุ่น ไปละ ไกลเติบค่ะ ย่างเลาะ เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ม่วนคุ้ม เห็ดก็ได้หลายค่ะ เลาะไปเรื่อยๆ ค่ะ งามงามพี่น้อง โอ้ ปานแต่งรูปทรงเอาบัดนี้พุ้นนะ ขาแตก
บ่ทาครีมขาแตก
<laughs> ปานแต่งรูปทรงเอาเนาะ เห็ดก็ได้ เนี่ย ดูค่ะพุ้นนะ งามบ่ พุ้นนะพี่น้อง เงาหนึ่งเลยเนี่ย เห็นบ่ค่ะ งาม นี่ เห็นบ่ โอ้ จังได๋เนาะนี่ ดอกนี่ เดี๋ยวเด้อ
อยู่ในเงาเนี่ย
บ่อยากให้เพิ่นหัก
นี่ครับยาวมาอีก นี่ครับอีกสองดอก
งามเนาะกำลังงามเลย
งาม นี่
สองดอกกำลังสวยพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ย เห็นไหม ดูพี่น้อง โอ้ เงาเป็นเงาเลยอ่ะ น่ะ ดูค่ะ เงานี่ดูเนี่ย เป็นเห็ดอีหยังก็เป็นจังซี่ เนาะ เนี่ย โอ้ย มันบ่ใหญ่เด้อนี่เด้อ
นี่
พี่น้องดู
ไปครับ นี่
เดี๋ยวพี่น้องเก็บเห็ดแต่ละมื้อ จนเขียดฮ้องเนาะค่ะ งามงาม
นี่งาม
เนี่ยน้ำซึมไปใส่มันก็ออกแล้วดิ
ไปครับ
มาเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ถอดเสื้อใส่ละ แดดอันบดเนาะค่ะ บ่ไหว ทั้งเสื้อทั้งผ้าห่อหน้าทั้งหยังหลายกะ อันคล้ายๆ อีหยังกันล่ะ อบเจ้าของ ก็เลยจะเป็นสารบาดค่ะ เปิดแน่หน่อยนึงคันมันหมดแดดละ ไปพี่น้อง
ไปครับ
หาเลาะเบิ่งเห็ด โอ้ งามเด้ เอิ้นหมู่มาเกิดนำแน่เนาะ
ครับ
ฮอดบ้านฮอดเฮือนแล้วบัดนี้พี่น้อง
เป็นคำ
โอ้ ค่ะ เมื่อยเนาะ แต่ว่ากะม่วนนะคะ เว้าเรื่องเห็ดนี่มันบ่รู้สึกเมื่อยดอกค่ะ ย่างกระดอกกระเดือกพุ่นเด้อค่ะ แต่ว่าอั่นบัดเฮารู้ว่าเฮาเมื่อยพี่ล่ะ บัดมาฮอดบ้านเนี่ย เมื่อยคัก รุ่นหมดพลัง มันบีบเฮาตุบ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 พุ่นเด้ เก็บเห็ดแข่งกับแดดเนาะ เออ พี่น้องมึงดู
ถ้าไปทันเนาะ
ถ้าไปทันซุมเปื่อยนะ เห็นปะ เอาได้ทีมต้องหลายเนี่ย
ทันซุมเปื่อยซุมนี้ก็บ่ได้ล่ะ
บ่ กะสินุ่มๆ เนาะ มื้อเดียวเด้ เห็ดถืกฝนสะอาดอีกเห็ดอันนี้ เพราะว่ามันเกิดในดินแก่นค่ะ แต่บ่น่าเชื่อว่ามันจะมุกปานนี้นะ
มุก ต้นยูคางามเด้
แม่น น้ำเชื้ออยู่กกยูคาดี มึงดูพี่น้องได้เนาะ หลายหลายแล้วค่ะ สาวเสริมจะพยายามเลือกเอาดอกนี้ นี่จังสิไปก่อน เพื่อว่าสิได้ล้างเป็นชุดเป็นชุดไป
นี่นะงาม
โอ้ย อีเนาะ เอาไปประกวดเห็ดเนี่ยค่ะ เนี่ย อีหลีนางก็ได้เข้ารอบอยู่เนี่ยค่ะ นั่นแม่นว่าบ่ได้ชนะเลิศหรือว่าหยังก็นางก็ได้เข้ารอบอยู่
รอบลึกบ่
บ่ตกรอบดอก อีหลีเด้ เข้ารอบลึกอยู่น่ะ นี่ซุ้มคอยได้เนี่ย ซุ้มคอยได้ ขายอยู่บ่มีดอกอันนั้นดอกเธอมื้อนี้น่ะ เก็บทุกมื้อเนาะ
ใช่ตัวนี้
ขนาดว่ารุ่นนี้มันเสริมก็ยังตกใจอยู่เนี่ยว่า เห็ดเพิ่นคือได้เฒ่าเร็วปานนี้ล่ะ เก็บทุกมื้อปานนี้อะ เก็บทุกมื้อ เก็บคักเก็บแน่ก็ยังเฒ่า ด้วย มันก็สิเหลือดอกที่ว่าเฮาลี่เฮาแหละติ
ลี่นะ
บานๆ รุ่นนี้เฮาค่อยเห็นบัดเนี่ย
มือเดียวเท่านั้น เธอให้พี่น้องมื้อนี้ดอกมือเดียว
เห็ดดอกมือเดียวเบิ่ง จะเอาให้เบิ่งค่ะ ดอกนี่ ดอกเสร็จแล้วมึงนี่ นี่ เธอดอกนี่เอา
ดอกมือเดียว
มื้อวานนี่ค่ะ มื้อวานนี่บ่ซ้ำนี่ซ้ำเด้อ เพราะว่าคันซ้ำนี่เธอเสริมเก็บอยู่ มื้อวานนี่น่ะสิซ้ำเบิ่ง เนี่ย เนี่ยพี่น้อง ความเจริญเติบโตของเห็ดเด้อค่ะ เร็วบ่ค่ะ นี่ มื้อวานนี่ซ้ำนี่ เบิ่งมื้อนี้ค่ะ จำได้ดีเลยดอกนี่ เพราะว่าหมายไว้เนาะค่ะ เนี่ยพี่น้องมึงดู เห็ดมือเดียวเนี่ย เจริญเติบโตนะ เจริญเติบโตได้มือเดียวแบบตอนซ้อนน่ะ เนี่ย หามาแต่ละมื้อแล้วก็มาโซพี่น้องนี่แหละค่ะ ได้คุยกันไปนำ อยู่ป่านบ่ได้คุยกันหลาย มันฟางพี่น้อง
ฟางหา
ฟางนำเวลา ฟางหาเห็ด
ถ้าเฮานั่นก็เวลาก็สิค่ำก่อน
ค่ำก่อน เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปแบบว่าแค่ไปจอบเอาเด้พี่น้อง เห็นในคลิปแบบว่าเสริมตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ค่ะ พี่น้องก็สิเห็นอันโพสต์ว่าคือเก็บบึดเดียวเนาะ แต่คลิปนี้ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ 5 ถึง 6 ชั่วโมงอะ คลิปหนึ่ง ถ้ามื้อได้เห็ดก็ยังว่าไคอยู่ค่ะ แต่ว่าคลิปนี้ก็สิแบบ
เอาเธอเอาเห็ดดอกนี้แม่มึงนะ ดอกใหญ่ๆ นะ
ใช่
ในนะ
แม่อยากมาล้างเห็ดอีกแล้วเด้เนี่ย
สวัสดี
มาแม่ มาล้างเห็ดแม่
โอ้โห ดอกใหญ่ดีเนาะ
พุ่นน่ะ เต็ม
ก็จังว่ามันอันนั้นจังไดแม่ก็ต้มปลาแดกหมดมื้อหมดเว็นเด้อค่ะ ต้มปลาแดกให้ปลาแดกแน่เนาะแม่เนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาค่อยเปิดไหนั่นซะแม่
มื้อเขาเปิดครับ
มื้ออื่นค่อยเปิดไหใหญ่ค่ะ
ครับ เปิดอย่างนี้มันยังไม่
กว่าปีละ กว่าปีแล้ว เอาถาดมากันเลย ตัวนี้มาล้างใส่นั่นเนาะ ถาดมา
เต็มคือเก่า
เต็มคือเก่าหมดเลยก็เด้ สูสีดังเดิม คุ้มนิ้วหมูนี่เธอไปได้มาเนี่ยเนาะ ถ้าว่าแข็งดีอยู่ บ่เสียหายเลย เปลือกออกจะละหน่อย ดอกนี้หน่อยมันล้างง่าย แหกมันแหกเข้า ดอกยกคู่สูงๆ อันนี้เนี่ยเธอคุณน่ะ เห็นปะ ต้องเป็นเห็ดงาม ต้องเป็นเห็ดงาม
เต็มเลย
เทไปก่อนนะแม่เนาะ มันอืดเกลือเพิ่นกับรูปโดดดอก
โอ้ สอนดอกเห็ดดอก
เหนียวแน่ เพราะว่า
เนี่ย ดอกใส่กระเป๋านะ
เพิ่นถืกน้ำ เพิ่นถืกน้ำ ฝนตกใส่เพิ่นก็เหนียวแน่
โอ้โห
ซุมนี้ดอกนุ่มเด้อบัดนี้พี่น้อง
แข็ง โอ้
คุณแม่ดอกซาลาเปานะเห็นมาข้างหน้าอ่อนนั่น
นี่ว่ะ
แม่นครับซ้อนนี่เลยนู่น
ซาลาเปาอีหลีดอก ม้วนได้ม้วนดี
คันซุ้มเพิ่นบ่เนาหั่นเนาะคือสิรุ่นนี้หมดเนาะเธอเนาะ
โอ้ รุ่นนี้เบิด
บ่ได้ไปจักเทื่อเลาะอันแถวนั้น
ขี่รถไปห้วย
งูดำเห็นเป็นแถวไปเลย
โอ้
แม่นี่แม่ต้องสอนดอกนี้
แข็งติ๊กทั้งหลังก็แข็งติ๊ก
เบิ่งเพิ่นเนี่ยเบิ่งซุ้มนี่เถอะพุ่นน่ะ
นุ่มๆนุ่มๆครับพุ่นน่ะ
เอาลงเทื่อละหน่อยเอาค่ะ
งามอีครับมื้อนี้
มันสิหักพี่น้องซุ้มนี่ซุ้มดอกนุ่ม
ล้างดอกเถาออกก่อน
น้ำดอกเถาก่อนมันฟูเก่าง่ายอยู่ดอก ดู ใส่เกลี่ยงกริบ
ดอก ข้างหลังดอกอันนั้นแน่เถาแน่
มันจมดินเด้ แต่ว่าแข็งอยู่ดินะแม่
แข็งเลย
ฝั่งหนึ่งมันถือดินนะ
เฮ็ดนี่แข็งดีว่ะ
ขนาดถือฝนเนาะ
นี่เลิศ
นี่แหละเท่าหน้านี่ล่ะสิเป็นจะเกิดดิ
มือเดียวเอาคิดเอาด้วยกันคือรุ่นนี้ได้แม่ว่านี่
เนาะ เมื่อเดี๋ยวก็ใหญ่เลี้ยวแต่ว่า
มือเดียว
ไอ้เรื่องใหญ่เลี้ยวก็ดอกนี้
โอ้ย
เดียวนะมันก็ ดอกเห็ดนะ
ซุ้มเป็นดอกกีกีลี่เฮาย้วนนะเห็นปะ เมื่อมองไปแล้วพี่น้องแต่ละมองก็ได้ค่ะเพราะว่าพี่น้องมันก็หาคือกันเนาะเธอเนาะ
มื้อนี้ให้ไปไกลเลยครับ
หาหลายคนหาเห็ด
โอ้ดอกนี้ด้วย
<laughs>
แต่เขาหมานเขาดูยาง
ดอกสีมาเกิดอยู่น้ำมันเงาหญ้าเนี่ยแม่เกิดมาลุกพุบไปกับหญ้ารถเงาหญ้าที่ว่าเพิ่นเอามาไผอะนะ
โอ้หญ้าแฝก
หญ้าแฝก สอนนี่
จะดอกง่ายๆเนาะ
ดอกใหญ่
ต้มแล้วนี่ นี่แข็งติ๊กขึ้น
แกงก็ได้หลายขึ้นดีนี่นะ
แกงก็ได้หลาย
แกงก็ได้หลายเพราะมันดอกใหญ่ ต้มใส่บักขามกับต้มใส่เกลือรสค่ะเพราะมีเละเห็ดนะมันเป็นอย่างบุแล้วก็จืดเร็ว
ขมดอกเลย หมดขมแล้วล่ะกิน
คันรุ่นนี้เขาเสริมยากป่ะเนี่ยค่ะเนี่ยแกงสดป่ะเนี่ย
แกงรสก็ได้
รุ่นนี้ป่ะ
แกงรสนี่มันเสริมบ่ค่อยต้ม
จ้ะ แกงรสก็ได้ เป็น นุ่มอยากขมแน่อยู่
นุ่มอยากขมนี่แต่ว่าร้องได้เนาะไหวมากกว่าจังว่า
แต่ว่าผู้เพิ่นบ่มักขมมันก็ขมเลยติล่ะ
เนียนอยู่
ผู้เพิ่นมักขม
อ้าวบ่ได้เฮ็ดดอกหัก
ใส่ผู้ดอกเพิ่น
โอ้ ตายแล้ว
อยู่ไส ดอกไงเถอะ
ใส่ผู้ดอกได้บ่
สีม่วงๆดอก
ดอกใหญ่ๆเห็นป่ะ
เอาแม่ดอกนี้ก็บ่แม่
ดอกมือเดียวนั่นล่ะ
บ่แม่นคนละดอกเอาดอกเดียวอีหลี
นี่เด้เอาเด้
เด้ ใส่แม่ต่อยด้วยนะ
<laughs> ได้ล่ะ
นี่ขามันนะครับ นั่นละ
<laughs>
มือเดียวเป็นเส้นละ
เออ
มือเดียว
ฮะ แตกออกเป็นให้ก็นั่นมันนู่น
เพิ่นขาแตก
นี่นะคะนะ
ก็ยังมา
เพิ่นก็
แตกแล้ว
ไปเต้งเอาจังว่ามันว่านะ
โอ้
ปกไว้ดอกเดียวก็เหลือดอกเดียวครับ
อืม
ปกไว้พี่น้อง
เพราะว่าทางเขาผ่านตรงมือทางนี่เขาก็ปกไว้มาแวะเอา
แต่ปานนั้นก็บ่ทันติ
ผ่านนี่
โตที่มันยุบแปลนก็บ่ทัน บ่ได้ใหญ่ดอกเห็ด แต่ว่าขนาดว่าบ่ได้ใหญ่ซั่นบอกกับพี่น้องว่ามื้อใดก็เห็ดบ่ได้ใหญ่ไปเก็บแต่ได้แต่เห็ดเฒ่ามาทุกมื้อติ เออแปลกคือกัน อีหลี
เฮ็ดบ่ได้ไงดอกคนเจ็บติ
บ่ที่เขาก็ ไปนาเรื่อยนี่แหละเขาก็ไปนาเรื่อย
เห็ดบ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องคนเก็บทุกมื้อซั่นไปหาเห็ดมามื้อใดละได้แต่ดอกเฒ่าๆ
แต่ว่า ซ้ำตัวเพิ่นต้น
ซ้ำตัวจังว่า
ไปนาเรื่อยนี่แหละติ
ไปนาเรื่อยนะหมองนี้
น่าเรื่อย
ดอนนี้แล้วไปดอนนา เฮ็ดกระเทาไปอีกโลไปพ่อ
โอ้เขาก็ไกลอีหลีไปเรื่อยครับ
ไปเรื่อยๆแล้ว พันขายาว
เฮ้ออันนี้พันขายาว ดอกคนขั้นต้มนี่ขาวชุนคุณ
ดอกก็งาม
พันขายาว
ดอกคือดีดอกพันขายาวๆ
อืม เว้ยเดี๋ยวไปหาหนึ่งแล้วตอนนี้
ได้แล้ว
ตาดนึงแหละ
อันเพิ่นขายแยกจังซี่ล่ะ เพิ่นก็ไข่
แม่น ผู้มักดอกเถาก็มัก ผู้คนมักดอกเถาเลยดอกซ้ำนี่ก็แซ่บ
แต่ว่าดอกนุ่มราคาดีเด้อเนาะแม่เนาะคันยามคนซื้อ
เออแม่มักดอกซ้ำนี่แหละ
มันก็มักดอกนี่นี่เนาะคันแม่นเลือกได้นี่กลุ่มนี่
อันนั้นดอกนุ่มเอาแต่โอ้ต้มก็บ่อยากจืดนี่
มื้อนี้บ่ได้ดอกเละเลยแหละ มีแต่ดอกนุ่มๆเอ้ยมีแต่ดอกบานๆแต่ว่าอัน เพิ่นถือน้ำมันก็จะเป็นฟูบฟาบฟูบฟาบเนาะค่ะบ่คือยามมัน
แต่ว่าเฮ็ดอันนี้ถือน้ำถือเกลือแล้วนี่โอ้แข็งปิ๊กเลย
แข็งเนาะมันเป็นหยังวะมีสารหยังกันบุนี่
เป็น นี่ อ่ะหาบ่ทันได้ถือน้ำนี่สิบ่แข็งโต เออถือน้ำแล้วโอ้แข็งโต
นี่แหละเนาะค่ะพี่น้องผลงานเฮามื้อนี้ก็ให้นายดำให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนะเถอะพุ่นน่ะนี่ดอกบานค่ะ ดอกบานดอกตูมดอกตูมมิตรขาทุกุติกิอยู่ค่ะสิล่างดอกบานออกเมื่อแล้วค่อยสิเทดอกจุ่มใส่ให้แม่เนาะค่ะที่อยู่ในกะละมังพี่อีเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะมื้อนี้กับพาพี่น้องไปเก็บเห็ดกะส่วนเขาบ้านกับคำคือเก่าแหละเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อค่ะสวัสดีค่
เวลาเก่า สวัสดีจ้
บางสวัสดีครั
ะ
า
บ
พระเสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ